สวัสดีครับ
เพราะเป็นเรื่องของเขา ก็เหมือนกับน้า
ใช่
ผมจะมานั่งเสือกกับน้าไหม น้ามีตังค์อยู่ในกระเป๋าเท่าไร เสือกอะไรอะ กูทำรายการกับมึง
อืม
มึงจะมายุ่งอะไรกับเรื่องตังค์กูอะ ไม่เกี่ยว คือเรื่องบางเรื่องอะไม่ต้องเสือกน้า
อืม
คือมันเป็นเรื่องที่ควรจะต้องเข้าใจว่าขอบเขตอยู่แค่ไหน ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอยู่แค่ตรงไหน แล้วเอาดูความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ คือเน้นผลประโยชน์ คือที่เรียกว่าเป็น national interest นะ ผลประโยชน์แห่งรัฐของเราเนี่ย เอาอันนั้นไว้ก่อน โอเค การที่อาจจะต้องมานั่งดูว่า การที่เปิดด่านปิดด่านเนี่ย มันมีผลกระทบต่อผู้ค้าในบ้านเราแค่ไหน คุณไม่ต้องไปสนใจว่าผู้ค้าของเขาจะเดือดร้อนหรือไม่ แต่ถ้าสมมุติผู้ค้าของเรามีความเดือดร้อน คุณอาจจะต้องหาตลาดใหม่ให้เขาไหม
อืม
โอเค สมมุติขายให้กับเขมร มันไม่ค่อยดี มันฝืดเคือง หรืออะไรก็แล้วแต่นะ คุณอาจจะต้อง งั้นไปเปิดพรมแดนขายกับลาวมากขึ้นไหม อะไรประมาณเนี้ยน้า คือไม่ใช่แบบ ฮะ โอ๊ย ท่านฮุนเซนจะเข้าใจผิดหรือเปล่า ยังไม่ได้มีการพูดเลยนะคะว่าจะปิด อินเทอร์เน็ต คือเขาบอกมาแล้วว่าเขาจะไม่เอาของมึง เขาพูดเองว่าเขาจะไม่เอา
จะพูดเองใช่
เออ จะเข้าใจผิดเข้าใจถูกก็เรื่องของเขา เขาจะเข้าใจอะไรก็เรื่องของเขา ไม่งั้นเธอก็บอกสิว่า งั้นขอเปิดเจรจาระดับรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรี
อืม
2 ประเทศ
อืม
เธอพูดสิ
อืม
เธอทำเลยงั้น หรือไม่งั้นเธอก็ขอบินไปหาเขาสิ เขาจะต้อนรับเธอไหมล่ะ หรือไม่งั้นเธอก็บอกเปิดประเทศไทย ขอเชิญฮุนมาเน็ต มาหารือร่วมกัน อะไรประมาณเนี้ย
กินข้าวกันกินข้าวกัน
เออ เออ ดูเขาจะมาไหม ใช่ไหม คือประเด็นคือผมถามว่า เฮ้ย มันเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องของตัวเอง ไปยุ่งกับเขาทำไม มันเป็นเรื่องของเขา มันไม่ใช่เรื่องของเรา เขาจะเปิดประเทศปิดประเทศกี่โมงก็เรื่องของเขา แต่สิ่งที่คุณจะต้อง มีความระมัดระวังและคุณจะต้องเดือดร้อนคือ ตอนที่ฮุนเซนมันเปิด จำได้มันเปิดด่านปุ๊บแล้วมันปิดแป๊บเดียวหลังจากนั้นน่ะ เมื่อวันศุกร์อะจำได้ไหมที่มันเปิด
ที่เมืองจันทร์ใช่ไหมเออที่เมืองจันทร์
เออมันเปิดปั๊บแล้วมันปิดเลยอะทีนี้ปัญหาคือคนไทยผ่านเข้าไปแล้วมันออกไม่ได้อย่างเงี้ยอันเนี้ยมันเป็นความเดือดร้อนของคนไทยอย่างเงี้ยทำไมเธอไม่เสือกเข้าไปยุ่งว่าเฮ้ยมันมีคนไทยค้างอยู่ที่นั่น
ใช่ใช่ อืม
นึกออกไหม
ปวดกระบาลว่ะ
ก็เนี่ยผมบอกว่านี่มันคือการเล่นเกมของฮุนเซนคือเปิดเสร็จปุ๊บแล้วปิดเลย
เออ
ปกติแล้วเนี่ยการเปิดเนี่ย เขาจะต้องประกาศใช่ไหมว่าวันนี้ผมเปิดเหมือนเจ๊เขาพูดเนี่ย8ถึงอะไรวะ8 ถึง 3อะไรประมาณเนี้ยมันก็พูดไป8
อืม
ถึง 3อะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องบอกสิว่าเปิดนี่มันเปิดเสร็จแม่งปิดหลังจากนั้นแม่งปิดอันนี้ก็เหมือนกับหลอกหลอกให้มันเข้ามาแล้วก็กูปิดเลยผมว่านี่คือผิดนะคุณต้องประท้วงมันได้แล้วนะ คุณทำแบบนี้ไม่ได้ คุณทำแบบนี้ไม่ได้เพราะมันกระทบกับคนของเรา คือคนของเราไปค้าขายกับคุณหรือไปติดต่อธุระกับคุณแล้วมันออกไม่ได้ อันนี้คือคนไทยทำไมคุณไม่ดูความเดือดร้อนของคนไทย
อืม
ส่วนคนเขมรจะได้ไม่ได้อันนั้นเนี่ยอะเราก็คงไม่ถึงขนาดจะแบบ ignore แต่ มันก็ต้องบอกว่าอันนี้มันปิดด่านมึงเพราะมึงออกไม่แต่กูอะเปิดให้มึงออกแต่ถ้ามันมึงออกไม่ได้มึงก็ต้องค้างอยู่งั้นแหละเพราะว่าบ้านมึงมันไม่เปิดประตูบ้านกูอะเปิดแล้ว นึกออกไหมนะคือผมว่าหลักการทูตเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะ เขาทำดีกับเราเราก็ทำดีกับเขา
อืม
เขาทำเลวกับเรา เราก็ต้องตอบโต้โดยสมน้ำสมเนื้อกับเขานะ
มีเหตุมีผลหน่อย
คืออย่างที่ผมบอกอะเออไม่ใช่เขาตบหน้าเราแล้วมึงเอาปืนใหญ่ยิงบ้านมันทั้งหลังเนี่ยอันนี้ก็ไม่ไหวนะถ้าเขาตบหน้ามึงก็ควรจะแค่ตบหน้าเขานะโอเคเขาตบหน้ามึงทีมึงอาจจะตบเขา2ทีนี่ก็ยังโอเคแต่ผมยังถือว่า
อืม พอได้อยู่พอได้
พอแก่เหตุพอแก่เหตุจริงๆมันจะมีคำในการทูตเลยว่าการตอบโต้หรือการปฏิบัติใดๆก็ตามเนี่ยมันจะต้องพอสมควรแก่เหตุ ด้วยความมีเหตุมีผล และมีน้ำหนักที่สมควรแก่เหตุ อย่างที่ผมบอกอะไม่ใช่เขากระโดดถีบมึงมึงยังแบบยิ้ม เป็นพจมานสว่างวงแห่งบ้านทรายทองของมึงอยู่อะ ก็ไม่ได้นะคือถ้าคุณโดนกระทำและยิ่งถูกกระทำในนามของประเทศเนี่ยคุณจะต้องรู้ว่ามันเป็นอธิปไตยของประเทศ
อืม
คุณจะบอกว่าสีทนได้แพรทนได้ค่ะ อันนั้นก็เรื่องของแพร แต่อธิปไตยของประเทศเนี่ยมันทนไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอย่างที่ผมบอกอะไม่ใช่แบบทหารเขมรเอาปืนเล็กยิงเราทีโอ้โฮอีนี่สั่งเอาปืนใหญ่ระดมอัดเข้าไปอันนั้นก็เกินกว่าเหตุนะเขาก็ไปฟ้องศาลได้เขาไปฟ้องประเทศอื่นได้ว่าเราทำเกินกว่าเหตุแต่ว่าอย่างที่บอกอะถ้าเขายิงเราปืนเล็กแล้วเราก็อัดปืนเล็กเข้าไปแต่อาจจะแบบ อาจจะปืนเล็กเขายิงเรา2กระบอกกูยิงไปสัก5กระบอกอะไรเงี้ยก็ยังถือว่ายังพอควรแก่เหตุอะนะใช่ไหมแต่ไม่ใช่หมายว่าเราถือสันติอหิงสาสงบสุขไม่รุกรานกันแต่เขารุกรานเธออะเขารุกรานเธอ
เบาไหม เออนั่นดิ
ก็นี่ไงผมถึงได้ยกตัวอย่างง่ายๆบอกว่า อันนี้ผมพยายามไม่พูดถึงตัวนายกนะแต่ผมถึงบอกว่าเวลาผมเถียงกับไอ้พวกที่เป็นอาจารย์ผู้หญิงที่อยู่ทำพวกรัฐศาสตร์นิติศาสตร์บอกว่าอุ๊ยจะมาเถียงทำไมกันเรื่องประเทศแค่นี้นิดหน่อยอย่างเงี้ยผมบอกว่าแล้วเขาจับตูดมึงอะ หรือมึงชอบหรือที่บ้านไม่มีใครจับ ก็เลยให้คนอื่นจับหรืองั้นเหรอ คือทำไมเวลาเขาจับตูดมึงโกรธทำไม ก็ตูดยังอยู่กับมึงอยู่อะ เออมึงโกรธทำไม โกรธทำไม มันจับนมมึงเงี้ยก็นมก็ยังอยู่กับมึงจะโกรธทำไมใช่ไหม คือผมบอกว่าทีเรื่องตัวเองเสือกโกรธ ทีเรื่องของส่วนรวมเสือกไม่โกรธผมถามว่ามึงบ้าเปล่าเนี่ย บ้าเปล่าคือดิฉันปกป้องสิทธิตัวเองค่ะแล้วผมก็อ้าวแล้วสิทธิของประเทศล่ะ ผลประโยชน์ของประเทศอยู่ไหนอะคุณไม่เอาเหรอครับ
อืม
หรือคุณไม่เอาเหรอครับเออคือพวกเนี้ยมันจะเป็นพวกดัดจริตไง แล้วบางที ไม่รู้จะพูดยังไงวะนะคือบางครั้งเราก็ถามว่า ปกติเนี่ยคนมันควรจะต้องคิดถึงส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวเองใช่ไหม คือโดยมนุษย์เนี่ยมันควรจะต้องคิดถึงส่วนรวมไว้ก่อนเพราะถ้าส่วนรวมมันอยู่ได้ตัวเองก็จะอยู่ได้แต่มันจะมีอีกคนบางกลุ่มคิดถึงตัวเองไว้ก่อน แล้วก็ส่วนรวมช่างแม่งพอส่วนรวมมันมีปัญหามึงก็มีปัญหามึงก็อยู่ไม่ได้หรอกใช่ไหมทีนี้ไอ้เรื่องของผมพูดจริงๆนะ ตอนเนี้ยที่ผมอยากทราบแต่ยังไม่รู้ก็คืออยากรู้ว่าเขมรเนี่ย ที่มันอยู่คือมันจะมีจุด แต่มันก็พูดยากนะในเชิงทหารเนี่ย <tsk> มันก็พูดยากมากเพราะว่ามันจะมีจุดสูงข่มจุดบางอย่างที่ถ้าเผชิญหน้ากันเนี่ยจะมีจุดได้เปรียบเสียเปรียบอะไรประมาณแต่เรื่องเนี้ยทหารคงไม่เอามาพูดหรอกแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะรู้ก็คือ ถ้ามันเป็นจุดที่เราคิดว่าเราถูกฝั่งเขมรเนี่ย แสดงตัวเป็นเด็กดื้อกับเรามากๆหรือว่าแสดงตัวเป็นอันธพาลคุณต้องมี record ตรงเนี้ยเพื่อเอาไว้ฟ้องโลกไง คือผมไม่รู้เขามีหรือเปล่านะแต่ถ้าคิดให้ดีๆผมคิดว่าทหารอาจจะมีผมคิดว่าทหารอาจจะมีนะครับ
น่าจะมีมั้ง อืม
แต่ผมไม่แน่ใจว่ารัฐบาลเนี่ย มีไหมคือรัฐบาลเนี่ย โอเค ถามว่าเขามีฝ่ายความมั่นคงนะมหาดไทยมหาดเทยเนี่ยก็ควรจะลงไปดูบ้างนะแต่โอเคในพื้นที่ทหารเนี่ยก็อาจจะให้ทหารดูแต่คุณก็ต้องหารือกันนะระหว่างมหาดไทยกับกลาโหมคุณต้องหารือกันน่ะคุณจะไม่หารือกันไม่ได้หรอกเพราะว่าในนามของรัฐบาลเนี่ยคุณต้องมีข้อมูลชุดเดียวกันไม่ใช่อีมหาดไทยไปทางอีกลาโหมไปทางอีรัฐบาลไปทางนี่เวลามึงพูดมันก็เละแล้วก็อย่างที่ผมบอกอะ กรณีที่ผมพูดจริงนะ ฮุนเซนเนี่ยเขาก็อย่างเช่นบอกว่าเขาจะไปใช้อินเทอร์เน็ตที่อื่นจะไปใช้ไฟฟ้าที่อื่นอะไรประมาณเนี้ย เป็นผมอะผมก็จะไม่บอกเอองั้นเชิญน่ะค่ะขี่ม้าสามศอกไม่ต้องพูดคำนั้นก็ได้แต่ เราก็ต้องย้ำเหมือนเดิมว่าตอนเนี้ยเรายังไม่ได้ตัดเรายังไม่ได้ตัดแต่ถ้าเกิดการรุกรานที่มากขึ้นหรือเป็นอันตรายต่อเรามากขึ้นเราจำเป็นต้องทำไม่ต้องไปบอกว่าอุ๊ยคุณเซนเข้าใจผิดเข้าใจเผิด ไม่ใช่เรื่องของเราครับมึงจะเข้าใจอะไรก็เรื่องของมึงไม่เกี่ยวกับเราแต่เพียงแต่ว่าเราก็ยังยืนยันว่าตอนเนี้ยเรายังไม่ได้ตัด
อืม
แต่มาตรการเนี้ยจะดำเนินต่อไปถ้าคุณรุกรานเราหรือคุณโจมตีเรา
อืม
ผมว่าก็นี่คือสิ่งที่ต้องพูดแล้วก็เลยหลักการทูตก็ต้องพูดครับ แต่ไม่เพียงแต่ว่าไม่จำเป็นต้องบอกว่าฉันจะตัดเธอเมื่อไหร่อะไรก็ฉันก็บอกแล้วไงว่าถ้าเราเห็นว่าคุณรุกรานเราหรือคุณทำให้เราเป็นอันตราย You do harm to me คุณทำให้ฉันเกิดอันตรายอยู่ในสภาวะ endanger ฉันก็จะ retaliate ตอบโต้คุณด้วยการตัดไฟ ปิดด่านถาวรอะไรก็ว่ากันไปก็เพียงแต่ว่าก็ให้มันมีเงื่อนไขว่า if you do so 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 อย่างเงี้ย1 2 3 4กูจะใช้วิธีตอบโต้มึงด้วยวิธี1 2 3 4แบบเนี้ยก็
อืม
พูดไว้ให้มันเป็น if clause ไปใช่ไหมครับแต่ผมพูดจริงนะอันนี้ข้อมูลที่ผมได้มาจาก คนไทยที่อยู่ชายแดนเขมรปอยเปตเขาบอกว่าไอ้ช่วงที่มันปิดด่านแบบไม่ได้ปิดขนาดไม่ได้ปิดสนิทนะน้า ที่ตรงปอยเปตเนี่ยอีบ่อนเขมรเนี่ย คนแม่งหายไปเยอะมาก
ใช่ใช่เขาว่างั้น
เอออันนี้ผมก็ได้มาจากคนที่อยู่แถวๆสระแก้วในประเทศอะที่ผมรู้จักอะนะผมก็คุย
ก็มันเข้าไปมันจะได้ออกมาหรือเปล่าวะเด็
เขาก็เออคนก็ไม่ไปคนก็ไม่
เออไม่ไปอ่ะ
อันที่สองคือ เออผมยังไม่ได้ไปดูอะนะแต่ก่อนมันจะมี รถที่พาคนไทยไปเล่น
ไปรถตู้เหรอ
เออเป็นรถตู้ ตอนสมัยก่อนเนี่ยนะตอนที่มันเฟื่องฟูนะเป็นรถบัสนะรถมันจอดอยู่แถวๆอนุสาวรีย์อะอนุสาวรีย์ชัยอะแถวๆนั้นน่ะนะมันก็จะคือผมอะเคยนั่งรถไปกับเขา
เอาเหรอ
แล้วเขาจะถามเลยว่า เล่นกี่เท่าไรเล่นแบบแลกชิปเท่าไร แลกชิป1,000
อืม
2,000 5,000 10,000อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าแลกน้อย ก็เข้าไปเล่นได้แต่ไม่มีที่นอนให้
อืม
นึกออกไหมถ้าแลกสมมุติแลก ถ้าผมจำไม่ผิดนะสมัยก่อน
เท่าไหร่
5,000ขึ้นไปมั้ง5,000หรือ ไม่กล้าจำตัวเลขว่ะน้าคือแลกประมาณเนี้ยเป็นไม่ถึงหมื่นตอนนั้นไม่ถึงหมื่น 8,000 5,000อะไรประมาณนั้น คุณจะได้ห้องนอนห้องหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยแต่เป็นห้องที่แบบธรรมดาแต่ถ้าเป็นหลักหมื่นเนี่ยคุณจะได้อะไรคือเขาก็จะเหมือนกับแบบมีสิ่งจูงใจแต่นั่งรถอะเขาให้นั่งฟรีนะน้า
อืม อืม
คือคุณไปรอตรงนั้นน่ะเขาจะมีรถออกรถออกรถออกถ้าอย่างเขาไม่มาสนใจด้วยว่าคุณจะไปถึงแล้วคุณจะไปลงตรงพรมแดนแล้วมึงจะไม่ข้ามไปคาสิโนหรือเปล่าแต่เขาจะถามนิดหน่อยว่าไปเล่นใช่ไหมมีอะไรแล้วเขาก็ไม่บังคับเราแลกไม่ได้บังคับเราแลกชิปตรงนั้นนะ คือสมัยก่อนเนี่ยมันเฟื่องฟูมากก็นั่งกันไปหลังๆพอคนมันน้อยมันกลายเป็นรถตู้ใช่ไหมครับ Anyway ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าไอ้ตรงบ่อนเนี่ยคนไปน้อยมาก รายได้มันเข้าบ่อนน้อยทีนี้รายได้เข้าบ่อนน้อยก็ฮุนเซนก็เดือดร้อน ก็โกรธก็โกรธมากนะครับก็โกรธมากผมย้ำอีกทีนะครับ
<chuckles>
กิจกรรมต่างๆธุรกิจต่างๆในกัมพูชาเนี่ย ฮุนเซน มีส่วนได้เสียทั้งหมดนะครับ มีส่วนได้เสียทั้งหมด
อืม
เพราะว่าเขาเป็นผู้ที่พูดง่ายๆคือกินตั๋งเขามีเป็นแบบไล่ค่าตั๋งอะ เป็นผู้ก็ดูบ้านฮุนเซนสินะ ดูบ้านฮุนเซนที่ข่าวออกมาเห็นเปล่า คือ
ยิ่งกว่าวัง
ใหญ่ เออคือใหญ่ยิ่งกว่าวังอีกอะนะแล้วก็ ตัวเขาเนี่ย ก็ต้องพยายามที่จะ มีอำนาจให้มากที่สุดแล้วก็มีอำนาจให้ยาวที่สุดเพราะว่า ตอนเนี้ยตัวฮุนเซนและลูกเนี่ย คุมอำนาจในเขมรมาแล้วเนี่ยประมาณ40ปีอะคือฮุนเซนอยู่ไปประมาณ38ถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนที่เขาถอยออกมาเนี่ยตอนนั้นเขาเป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้ว38ปี
อืม
แล้วเขาก็ส่งมาให้ลูกเขา นะครับฮุนมาเน็ตตอนนี้อยู่มาประมาณ2หรือ3ปีประมาณ2ปี3ปีอะไรประมาณเนี้ยนะ2ปีเข้าปีที่3มั้งหรืออะไรประมาณเนี้ย
อืม
คือเขาอยู่มาพูดง่ายๆคือเป็นราชวงศ์ฮุนเซนเลยอะ ราชวงศ์ฮุนเนี่ย ประมาณ4ทศวรรษคือ40 ปีแล้วอะใช่ไหมครับทีนี้
อืม
ผมก็เลยเคยคิดนะตอนที่ทักษิณเขาเคยบอกตอนที่เขาเล่นการเมืองตอนยุคที่ก่อนจะโดนรัฐประหารนะบอกเขาจะเป็น นายกรัฐมนตรีสัก20ปีจำได้ไหม
อ๋อจำได้จำได้จำได้
ที่บอกเขาจะ 20ปีอะไรประมาณเนี้ย
จำได้จำได้
เขาจะ20ปีซึ่งผมว่าแนวคิดเนี่ยมันคล้ายๆกันน่ะคือพยายามอยู่ให้ยาวเพราะว่าเวลาอยู่ให้ยาวเนี่ยมันคุมอำนาจได้แล้วคุมอำนาจได้เสร็จมันก็จะมีผลประโยชน์แต่พอดีการเมืองไทยกับการเมืองเขมรมันไม่เหมือนกันไงน้า
คล้ายๆกันเลยใช่ อืม นั่นแหละนั่นแหละ
คือการเมืองไทยเนี่ย
นะเดี๋ยวฝากไปแค่นี้ก่อนนะ
อาโอเคเดี๋ยวคุยกัน
โอเคเดี๋ยวมีนะ
เดี๋ยวตอน บ่ายๆมาว่ากันใหม่โอเค
บ่ายบ่ายเดี๋ยวประสานกันอีกทีหนึ่งค่อยว่ากันโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค โอเคๆๆมาคุยกันสวัสดีครับ
ครับ